真係好攰。
สนุกไหมเล่นคนเดียว
下午六時，商場外發現有大量嘅死傷者。
จุ๊บจุ๊บทำไมแม่บอกว่า ถ้าไม่นอนไม่จุ๊บจุ๊บไงคะ ชุนครับ ชุนครับ จุ๊บจุ๊บไม่เอาครับ จุ๊บจุ๊บไม่เอาครับ เอาใช้แค่ตอนนอนครับ โอเคครับ
下午六時，ที่
รู้เรื่องแล้วเนี่ย
那一商場外已發現
เล่นอะไรลูกสนุกไหมครับ
大量嘅死者屍體。
เล่นกระมังดีนะ
當時已知死亡人數已經超過十人。
แม่ไม่น่าซื้อของเล่นเลยอันนี้ชอบมากเลยเนี่ย
其後槍手更加走入商場，
ไม่เอาไม่เอาจุ๊บจุ๊บ
繼續瘋狂開槍。
ไม่เอาจุ๊บจุ๊บ
當時
อืม เอาไว้ใช้ตอนนอนอย่างเดียวครับ โอเคนะครับ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ พูดก่อน โอเค โอเค โอเคไหมครับ ทำไมวันนี้แต่งตัวเหมือนเด็กผู้หญิงอะลูก
ก็คุณแต่งอะ
เธอไม่ใช่เหรอ เธอเป็นคนเลือกเสื้อตัวนี้มา
ก็คนทำของให้มา
ชุนชุนชุนอาจารย์เจเจราราเจเจเน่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 เอาเต้นหน่อยอาเจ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 อาเจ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  เอาเอา หม้อไหกะละมังป๊าป๊าเอาเอาหม้อกะละมังให้ป๊าป๊าครับ เอา
佛誕。
ชุนฮะ ชุนครับ ใครใส่กางเกงลายให้อะลูก ใครซื้อมาลูก <laughs>
商當時商場內嘅市民
ชุน
最少
จ้าเอละอาจารย์เจเจอาราราเจเจ
隨後隨後。